เอาน้องไว้ตรงกลางไหมคะ
เอาน้องไว้ตรงกลางมะ เออสัมภาษณ์เราไปแล้วให้น้องเด่น
ให้น้องเด่นบ้าง
เอาฟ้าใสมาริยาไปแล้วฟินขึ้นไป
ใส่มาริยาอยู่ตรงกลาง
เออเพราะพวกเราสั่งแล้ว ให้น้องๆมาดีเดียวเห็นไหมเขาส่งเป็นจักรวาล
โอเค อ่ะแล้วแบงค์ เดี๋ยวก็มาชิดๆกันโอเคพร้อม
ส่งเป็นจักรวาล
พร้อมแล้วนะ
top 6 top 6
มาวันนี้มาริยากับฟ้าใสก็มาร่วมเป็นอีกคณะกรรมการกับทั้งทีม PD แล้วก็แบงค์ผู้จัดการกอง เป็นไงบ้างคะสำหรับอีเวนต์วันนี้สำหรับ MUT สระบุรี มาริยา
สำหรับเรนะคะดีใจว่าเราอยู่ฝั่งนี้ค่ะเพราะว่ารู้สึกวันนี้น่าจะดุเดือดมากแล้วก็การแข่งขันมันvery high competition ค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะสนุกเลยค่ะก็เลยดีใจที่เราจะได้มาแบบเป็นส่วนหนึ่งในงานนี้แล้วก็ได้มาคัดเลือกด้วยค่ะคนที่จะไปต่อ
สำหรับคนที่ชนะใจมาริยา
ค่ะ
คนที่จะเป็น MUT สระบุรีจะต้องเป็นแบบไหน
ค่ะ
Material
สำหรับเรนนะคะอยากจะได้คนที่พูดจากใจค่ะเป็นคนที่สามารถ touch คนไม่ว่าจะมากหรือน้อยค่ะสามารถ relate กับคนได้ค่ะให้คนฟังเขาพูดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเข้าใจเขานะฉัน relate กับเขานะฉันสามารถแบบ inspire จากเขาได้ค่ะคนคนนี้แหละสำหรับเรนค่ะจะเป็นคนของสระบุรี
ฟ้าใสบ้างสำหรับการมาร่วมอีเวนต์นี้กับ
ค่ะ
MUT สระบุรี
โหก็เหมือนกับพี่มาริยาเลยนะคะ รู้สึกว่าแบบดีใจที่เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าวันนี้เห็นน้องๆแล้วแบบว่าน้องๆก็รู้สึกแบบคือเวลาที่เราเห็นเราก็นึก เขาเรียกว่าอะไรย้อนกลับไปเนาะแล้วก็รู้สึกเหมือนเวลาที่เราประกวดเองอะรู้เลยว่าน้องจะตื่นเต้นหรือว่ากังวลหรือ nervous ขนาดไหน แต่ว่าก็อยากจะให้น้องแบบมีความสุขแล้วก็แบบ have fun อะ
จริง
เพราะว่าอันนี้มันเป็นรอบ audition เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบ first official แบบ battle แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคน แล้วก็ happy ที่แบบรู้สึกแบบดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการ
แล้วคนที่จะชนะใจฟ้าใสต้องเป็นแบบไหน
เอาจริงๆนะ คือจะบอกว่าสำหรับฟ้าใสแน่นอนว่าเชื่อว่า PD ของสระบุรีค่ะเขากำลังมองหาคนที่อยากจะไปให้ไกลที่สุดในรอบของ MUT ดังนั้นสำหรับฟ้าใสก็อยากจะมองคนที่ full package ที่เราไม่จำเป็นต้องเก่งด้านใดด้านหนึ่งไปสุดๆ แต่ว่าขอให้แบบว่าอยู่ในตัวท็อปของทุก battle นะคะ ใช่
ยินดีต้อนรับแม่แขกอีกคนนึงค่ะ กำลังสัมภาษณ์เลยค่ะแม่แขก
ขอโทษทุก
วันนี้ใส่ชุดสีเดียวกับมาริยากับฟ้าใสเลย
อ่ะถามแม่แขกอีกคนนึงได้เลย
โอ้ไม่น่า ยังไงคะ
สำหรับการมาร่วมอีเวนต์นี้กับ
ค่ะ
Runway The Battle Runway ของสระบุรีเป็นไงบ้าง
คือตอนแรกก็ตื่นเต้นว่าเขาจะทำออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะแล้วก็แต่พอบอกว่าสถานที่คือที่นี่และรูปแบบประมาณนี้พี่แบงก์ก็โทรมา brief แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่แฟนนางงามน่าจะชอบแล้วก็ ไม่เชยไม่อ่อมแน่นอนนะคะ
แล้วคนที่
ไม่อ่อมเนาะ
<laughs> แล้วคนที่สามารถจะชนะใจแม่แขกได้จะต้องเป็นยังไง
คือเอางี้วันนี้เราก็เหมือนมาดู performance เบื้องต้นนะคะใช่ไหมว่าแต่ละคนน่ะ
ค่ะ
performance เป็นแบบไหนรูปร่างเป็นยังไงและความ elegant ของ Miss Universe เนี่ย แต่ละคนเนี่ยจะตีความออกมาเป็นยังไงด้วยนะคะซึ่งมันก็จะไม่เหมือนกับ Miss Grand แน่นอนนะคะอยากให้ทุกคนรอดูนะคะ
อยากจะบอกอะไรกับสาวที่ยืนอยู่ข้างหลังบ้างแต่ละคน มาริยา
อยากบอกว่าแบบเป็นตัวของตัวเองนะคะ เราจะได้ยินคำนี้มาบ่อย แต่ว่านั่นเป็นเรื่องจริงเราอาจจะแบบช่วงเวลานี้แล้วหลายคนอาจจะบอกว่าต้องทำแบบนู้นนะต้องทำแบบนี้นะ แต่ว่าเอาของตัวเองแหละในที่สุดเรากำลังจะเลือกตัวเธอนั่นแหละ เพราะฉะนั้น be yourself แล้วก็ have fun
อืม
ปล่อยทุกอย่างออกมาบนเวทีนี้ค่ะ You have one chance and this is it.
อืม
ฟ้าใส
สำหรับฟ้าใสอยากจะบอกว่าหลายคนอาจจะรู้สึกเครียดหรือกดดัน แล้วอยากจะบอกว่าวันนี้คือขอให้ไม่ต้องกดดันตัวเอง ขอให้แบบวันนี้เหมือนเราได้มาทำความรู้จักน้องๆมากขึ้น อยากให้น้องได้แบบปลดปล่อย have fun แล้วก็ทำให้เต็มที่อย่างที่ตัวเองซ้อมมาค่ะ เพราะพวกเราก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันค่ะ
แม่แขกอยากบอกอะไรกับน้องๆบ้าง
คืออย่างแม่เนี่ยอยากจะบอกเลยนะคะว่าทุกคนให้เป็นตัวของตัวเองจริงๆอย่างที่พี่มาริยาบอก แล้วก็ ทำทุกอย่าง อย่าเหมือนแบกเอาไว้นะคะ
อืม
ให้ relax จริงๆ คนที่ร่าเริงคนที่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยไม่ว่าอยู่ตรงไหนอะสปอตไลท์ก็ไปถึงแน่นอนนะคะ
ว้าว
อีกคนหนึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังน้องๆผู้จัดการกองประกวดน้องแบงค์อยากจะบอกอะไรกับน้องๆบ้างกับเวทีนี้รวมถึง final ที่กำลังจะเกิด
ก็ทำให้เต็มที่ครับเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็เป็นตัวเองให้เต็มที่นะครับ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับทุกคนเลยก็เห็นความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจของน้องๆนะครับ ว่าไม่ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ทำให้เต็มที่เป็นกำลังใจให้ครับ
จาก PD แล้วคะ
เอาเลยค่ะพี่แม่ฟินเลยค่ะ
แม่ฟรีนอวยพรน้องๆหน่อย
ก็ พี่ปินสร้างอีเวนต์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนนะคะมีเวทีในการแสดงความสามารถ แล้วก็โชว์แสงของตัวเองออกมาให้เต็มที่เพราะที่สุดแล้วไม่ว่าเราจะแพ้หรือเราจะชนะค่ะ เราต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆ รวมถึงเก็บเกี่ยวแสง ซึ่งมันจำเป็นมากสำหรับการไปต่อในวงการนางงามไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็หวังว่าสระบุรีจะเป็นจุดเริ่มต้นที่พาให้คุณไปสู่มงระดับจังหวัดอีกหลาย ๆ จังหวัดในที่นี้ค่ะ
แม่ชีค่ะ
ก็อย่างแม่ฟรีนพูดนะคะว่าเวทีสระบุรีเนี่ยเราไม่ได้สร้างมาเพื่อใครคนใดคนหนึ่งการที่วันนี้เรามีรอบ battle กันในหลายๆหลายหลาย segment เนี่ยนะคะก็เพื่อต้องการให้น้องแต่ละคนเนี่ยได้แสดงศักยภาพในมือที่ตัวเองถนัดเราเชื่อว่าวันนี้จะมีคนที่ เป็นไวรัลได้อย่างแน่นอน จากชื่อที่คนไม่รู้จักก็จะรู้จักวันนี้อย่างแน่นอน
ปิดท้ายครับพี่เอส
เป็นแบบฟ้าใสมาริยาเนี่ย <laughs> ก็เป็นแบบสองคนนี้แหละแล้วก็ทะลุไป
ค่ะ
top five ระดับโลกให้ได้แล้วก็ไปแก้มือให้รุ่นพี่หน่อยนะอะไรเงี้ยคว้ามงมาอะไรเงี้ยนะ
ก็ ปิดท้าย ฝากงานวันนี้ค่ะ
ก็ฝากงานวันนี้นะคะเป็นการประกวดจริง ๆ เราเรียกว่าเป็นรอบออดิชั่นแต่เป็นการออดิชั่นในรูปแบบใหม่ ซึ่งเอาการ battle นะคะมาทำให้ทุกอย่างมันสนุกขึ้น แล้วก็ทำในรูปแบบของเกมโชว์นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบในสิ่งที่เรานำเสนอนะคะ ความแตกต่างและความแปลกใหม่ของ Miss Universe ในรูปแบบของ New Era รวมถึงการเป็นสระบุรีนะคะ เอกลักษณ์แล้วก็ความเข้มข้นก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่เราจะทำให้เป็นในรูปแบบของ New Universe ที่กลมกล่อมค่ะ ฝากด้วยค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบผลงานของเราค่ะ
เอโอเคขอบคุณค่ะ
ปีหน้าลง
ประกวดเองเลย
ทั้งหมดถ่ายรูปก่อนนะคะมองตรงค่ะแม่แขกจ๋า
เอ็มพาวเวอร์แบงค์
อาสวย
<laughs>